คำว่าบรรลุธรรมหมายไม่ใช่คนนะบรรลุธรรม ตรงนี้พวกเราเข้าใจก่อนนะ คำว่าบรรลุธรรมไม่ใช่คนนะไปบรรลุธรรมอะ <laughs> บรรลุธรรมหมายถึงพ้นออกจากความเป็นคนนะ เข้าใจนะก็คือจิต จิตที่มันส่งกระแสมาสร้างอาการปรุงแต่งคือสร้างเสียงมโนภาพอารมณ์อาการรู้ความจำเนี่ย จิตมันสร้างอาการนี้ขึ้นมาไว้ใช้งานนะคือพวกเราสร้างอาการเหล่านี้ขึ้นมาใช้งานถูกไหม แล้วจิตของพวกเราก็คือพวกเรานั่นแหละ ก็ได้รู้แจ้งว่าอาการเหล่านี้ไม่ใช่เรา เข้าใจนะ เมื่อพวกเราทั้งหลายได้เห็นแจ้งว่าอาการเหล่านี้มันไม่ใช่เราเลยเสียงที่พูดเนี่ยไม่ใช่เสียงเรานะมันเป็นอาการเฉยๆแล้วมันก็เป็นเพียงธรรมชาติอย่างหนึ่งที่มันเป็นของมันอยู่แบบนี้แหละ มันเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันสักแต่ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันสักแต่ว่างั้นเลย พูดอยู่เนี่ยสักแต่ว่าพูดไปงั้นแหละ <laughs> เมื่อจิตมันเห็นแจ้งว่าเนี่ยเสียงที่พูดเนี่ยนี่แหละที่มันสร้างเรื่องทั้งหมดเลย และเสียงเนี่ยมันก็ไม่มีอยู่จริงหรอก มันอยู่ไหนก็ไม่รู้เสียงเนี่ยเนี่ยที่พูดอยู่เนี่ยมันอยู่ไหนจับต้องก็ไม่ได้ จับได้ไหม เนี่ยปัจจุบันเนี่ยยังหาไม่เจอเลยจับจับเสียงเลยดิ นี่ไงเสียงนี่ไงอยู่ตรงไหนไหนนี่ นี่อยู่ตรงไหนไงอยู่ตรงไหน นะ มันเป็นเพียงอะไรบางอย่างปรากฏมีตัวรู้ไปรู้ แค่นั้นเองตัวรู้มันก็ทำหน้าที่รู้ถึงไอ้ไอ้ไอ้คิดนี้ไอ้คิดกับไอ้รู้สองตัวเนี่ยมันทำงานคู่กัน <laughs> ไอ้คิดมันคิดปึ้งไอ้รู้มันก็รู้ปั๊บ ไอ้สองตัวนี้มันไม่ใช่เรามันเป็นเพียงอาการที่เราสร้างมันขึ้นมาไว้ใช้งานนะนึกออกไหม พอจิตได้เห็นว่าอาการ ปรุงแต่งนี้ไม่ใช่จิต เกิดความรู้แจ้งโพล่งขึ้นมา นี่คือบรรลุธรรม มันไม่มีคนนะมันไม่มีคนบรรลุธรรมนะ เข้าใจไหม ใครฟังตรงนี้เข้าใจน้ำตาไหลโพล่งขึ้นมาตอนนี้ดีใจด้วยนะ อาจารย์ชี้ชัดแล้วนะ มันไม่มีคนบรรลุธรรม มันมีแต่จิต ที่ได้ รู้แจ้งในธรรมธาตุตนแล้วไม่โง่ยึดจิตตสังขาร จิตไม่โง่ยึดอาการจิต แค่นั้นเพราะเห็นแจ้งว่าอาการจิต มันไม่ใช่จิต มันเป็นเพียงอาการเป็นเพียงธรรมชาติอย่างหนึ่งที่มันไม่มีตัวตนอยู่จริงๆหรอก เหมือนกับ ความสว่างที่แผ่ออกมาจาก หลอดไฟเนี่ยมันแผ่ออกมาแล้วมันก็สลายไปแผ่ออกมาแล้วก็สลายไปเหมือนคลื่นไฟฟ้าสนามแม่เหล็กที่แผ่ออกมาจาก โลกของเราอ่ะ มันแผ่ออกมาแล้วก็สลายแผ่ออกมาแล้วก็สลายอยู่ตลอด เข้าใจไหมเหมือนกันความคิดปรุงแต่งก็แผ่ออกมาจากจากจิตอยู่ตลอดนั่นเอง สิ่งเหล่านี้ เมื่อจิตได้เห็นความจริงนี้จิตก็ไม่อาศัยไม่ยึดอาการเหล่านี้ จิตก็ รู้แจ้ง ในธรรมธาตุของตัวเองว่าตนเป็นธาตุบริสุทธิ์พุทธภาวะเกิดโผล่ขึ้นมาอวิชชาก็พังทลายจิตแปรสภาพเป็นองค์ปัญญาอย่างบริบูรณ์ นี่คือการบรรลุธรรม มันไม่ใช่เรื่องของคนนะเป็นเรื่องของจิตนะ นี่คือคำตอบเพราะงั้นอยู่ยังไง มันไม่มีคนแล้วอ่ะมันมีแต่อาการทั้งนั้นเลยตอนเนี้ยเนี่ยอยู่แบบนี้แหละ ทุกอย่างเป็นอาการไปหมดเลยอ่ะ เข้าใจไหมแค่นี้แหละนี่คือคำตอบ